ถ่ายทอดทางแกรนทีวีนะ พี่เอ๋อยู่เป็นเพื่อนกันนะ อยู่ด้วยนะ บอกโจหรือเจมหรืออะไรเงี้ย ถ่ายทอดแกรนทีวีได้ด้วยนะ switching เข้าแกรนทีวีไปก่อน
ได้ค่ะได้
ทุกคนตอนนี้เรายังอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ใครอยากมาหาวีนานะฮะ สามารถมาได้นะ ค่าเข้า 300 เหรียญ 9,000 บาทเป็น private exclusive นะครับ <coughs> เป็น private exclusive นะทุกคน เอาดนตรีลงก่อน เสียงดัง ใคร control เสียงปิดเสียงก่อน ทุกคนไหนใครให้กำลังใจบอสบ้าง บอกเขาปิดเสียงดนตรีไปก่อน เสียงมันดัง จะได้คุยงานกันได้ อีกงานหนึ่งนะครับ นี่ เราจัดให้เป็นงานสุดท้ายแล้ว ทุกคนขอกำลังใจหน่อย ไม่ได้พักเลย นี่ Universe ครั้งที่ 74 นะครับ ทุกคนใครอยากจะมางานนะครับ ใครอยากจะมา support วีนามาได้ที่ชั้น 6 Grand Richmond นะครับ ชั้น 6 Grand Richmond อาหารเครื่องดื่ม แน่นตลอดทั้งงานนะฮะ <coughs> แน่นตลอดทั้งงานนะครับทุกคน แน่นตลอดทั้งงานนี่เดี๋ยวจะมีนะครับประกาศควีนทวีปเอ่ยอะไรเอ่ยมาทุกคน มาทำแกนทำอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนใครยังไม่ได้ใครสะดวกมาได้เลยนะ เสียค่าเข้านิดหน่อย งานสุดท้ายแล้วครับ นี่กำลังทำอยู่นะงานสุดท้าย งานสุดท้ายสำหรับ MissUniverse ครั้งที่ 74 นี่เวทีสวยงามอลังการปาวาน everybody must pay.
I pay 50 tickets. <laughs> Ask him. I bought 50.
How many? 50? You did pay?
The counter is not on. I told Peter, give me 50.
No, not Peter here. Ah, wait.
I told him.
He want money now because we don't have any more money now.
He sent me invoice <laughs> now. I said paying him.
Yes, okay. บอสได้นอนหรือยังนอนไปอีกชั่วโมงกว่า ขอบคุณนะครับ <coughs> ทุกคนใครที่จะมานะครับ ใครที่จะมาได้เลยนะ มา support วีนาก็ได้ ทุกคน ปวดใจ ปวดใจทำให้ถึงห่วงทะลวงฉัน โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องรีบมีเวลา ถ้าใครไม่มีบัตรห้ามเข้าบริเวณนี้นะ เด็ดขาด เป็นงานสุดท้ายที่เรา ตอนที่เหลือเราก็จะไปขายน้ำพริกกันนะฮะ ที่เหลือเราก็จะกลับบ้านไปขายน้ำพริกกันเหมือนเดิม 1,500 คนดูช่วยหน่อยช่วยแชร์นิดนึง ทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยขอของขวัญนิดนึงได้ไหมเผื่อ TikTok จะใจดีเปิดการมองเห็น ทุกคนเร็วๆเราทำให้ทุกอย่างเลยสวยมาก ใครชนะก็ไม่เป็นไรนี่ Miss Universe เดี๋ยวทุกคนจะได้มาถ่ายรูปที่ backdrop ทุกคน มีถามแฟนคลับดีกว่า ทุกคนถามแฟนคลับก่อน ถ้าเราจะจัด All Star ทุกคนอยากจัดไหมโอ้โหแชมป์ สูทเป็นสุดแต่งสูทแบบแน่นมาก
นั่นคือตัว
แน่นคือน้ำหนัก
เนี่ยนะอยู่ดีๆก็มาเนี่ย วันนี้โดนทำร้ายไม่พอโดนคุณณวัฒน์มาทำร้ายจิตใจ
เอาไหมเพราะว่าผมอยากให้มีบรรยากาศสนุกสนาน มาทุกคน เอาอย่างเงี้ยทุกคนผมขอกำลังใจได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมผมขอน้ำพริกละกัน How are you? Yes. What are you doing? Huh?
I'm here for the after party.
Oh, after party you here first.
Yeah,
Wait a moment.
yeah.
อ่ะขาย How many of you?
I was just me,
Huh?
just me.
Only yourself?
Yeah.
Okay, $300 US.
I already paid.
Oh, you already pay.
Yeah,
Oh, good.
อ๋อใช่คนนี้จ่ายแล้ว
yeah,
Ah, good boy.
Yeah, I remember you.
yeah,
ตอนนี้หน้ามืดเอาตะตังก่อนละกัน
Get a now.
yeah.
I think 7 p.m.
7 p.m.
Yes.
Yeah. How long is it gonna go? Like 1, 2 hours?
Yeah, can
Yeah.
อภิเชษอยากถ่ายรูปกับคุณณวัฒน์
โอ้ อ่ะถือไลฟ์อยู่
โอเค เราทุกคนดูบอสหรือจะดูแชมป์ <laughs> อ่ะดูบอส นี่ so popular นะ นี่ทุกคน ช่วยกดตะกร้าหน่อยเร็ว เดี๋ยวเจอกันที่ฟิลิปปินส์นะครับสำหรับ Filipino fans, see you in the Philippines on 23rd
โอเค โอเค
นะครับ
Half body No,
Half body เดี๋ยว full เดี๋ยว half Grand All Star เลยครับบอส ตาบวมไม่ได้นอนครับ เพิ่งได้นอนเพิ่งฟื้นมาได้นอนไปพักไป2 ชั่วโมง MJ เดี๋ยวมา thank you ขอบคุณครับ
And do you guys like food and drink and all that?
เออถ้าเกิด Grand All Star ใครมาดีอะทุกคน Grand All Star ใครมาดี MJ เดี๋ยวมา thank you so much
Do they give you food?
ง่วงมากครับผม ทุกคนอันนี้ดู มันแน่ ง่วงมากครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิลิปปินส์นะฮะ ตาบวมร้องไห้นี่ ทุกคนกดตะกร้าให้ด้วยนะครับ กดตะกร้าให้ด้วยเร็วร้องไห้ด้วย เอานะเต็มที่แล้วครับน้องเก่งมากๆแล้ว <coughs> ตอนนี้ flight ฟิลิปปินส์เดี๋ยวรอเขาส่งมา confirm ครับเดี๋ยวแจ้งนะครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นหวัดเพราะว่านอนน้อยแล้วก็หนาว นะครับดูบอส อยากให้เจฟมา มาทุกคนเร็ว บอสไม่รู้บอสคุยอะไร ทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะปักเซรั่มหน่อย นะฮะคุณณวัฒน์ไม่รู้ปักอะไรนะครับตอนนี้ เอาอะไรดีเอาอะไรดีทุกคนนี่เป็นกันแดดดีกว่า204 บาทได้2อัน คุ้มนะครับมาเป็นสวายโอเค ทุกคนแล้วช่วยกดตะกร้าเร็ว นี่งานนะครับเดี๋ยวงานจะเริ่มตอน2 ทุ่ม หัวฟูมากก็คือทำตรงนี้แต่เช้าแล้วก็นอนไปแล้วก็เพิ่งตื่นมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ น้ำหอมน้ำหอมโอเคเราบอกบอสให้ see you in the Philippines ขอบคุณครับ เดี๋ยวอะดูบอสไปด้วย มีไลฟ์สดไหมมีครับผม แต่ไม่แน่ใจวันนี้เขาจะไลฟ์ผ่านไหนเขาบอกใช่ว่าเขาจะไลฟ์ผ่าน ABS-CBN นะครับไม่รู้ว่าเราไลฟ์ช่องแกนทีวีได้หรือเปล่านะแต่วันนี้ก็คืองานอ่ะหลักๆเลยคือเราจะแบบว่าเหมือนเป็นแบบเลี้ยง after party ให้กับน้องๆผู้เข้าประกวด แล้วก็ จะมีกิมมิคก็คือจะประกาศรางวัลพิเศษต่างๆทั้งหมดที่เขาได้บอกนะครับแล้วก็เป็น queen ทวีป ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า queen แต่ละทวีปจะเป็นใครเพราะว่าเขายังไม่ส่งผลในแชมป์เลยจนถึงณบัดนี้นะครับก็ต้องรอจนแบบ กว่าจะเริ่มนะฮะ ก็ต้องรอกันไป ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจ นะฮะ ใครจะเป็นควีนทวีปไม่รู้ เพราะเราก็รอเขาเหมือนกัน เร็ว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  เร็ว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 ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็ว เริ่ม2 ทุ่มครับ แต่แชมว่าอาจจะแบบ delay นิดนึงนะครับ เพราะว่ากว่าแขกอะไรของเขาจะมา คือมันไม่ได้ช้าที่เรา <laughs> เดี๋ยวเราติดตามนะครับ อันนี้บัตรราคากระเด้งแล้วฮะ <coughs> ช่องไหนน่าจะแกรนทีวีครับ เดี๋ยวรอ thank you ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอน้องด้วย ตอนนี้น้องน่าจะไปแบบพักนิดนึง เพราะว่าของแชมป์ก็แบบ ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนก็ยังดีได้กลับมา แล้วก็ได้งีบประมาณแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ดีขึ้นครับ เหมือนแบบได้ชาร์จพลังขึ้นมานิดนึง พร้อมลุยต่อ นะฮะ แล้วก็คุณณวัฒน์ก็คือลืมโทรศัพท์ไว้ที่นี่เลยนะฮะ มัวแต่เมาท์มอยอยู่ นะครับ ลืมโทรศัพท์ไว้ที่นี่เลย เร็วๆทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนถากถางว่าแบบ เนี่ย ถือตั้งนาน เพิ่งได้แค่นี้เองเหรอ อะไรเงี้ย ตามสเต็ป <laughs> ทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวหาน้ำหอมให้ นะฮะ อ้าวแกไม่ได้เอามาปักน้ำพริกไปแล้วกัน ราคาประชดชีวิตเหลือ 68 บาท ไม่เศร้าแล้วครับ ตอนนี้happy เดินหน้าต่อแล้วเราก็ไปดู MGI ต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูความยิ่งใหญ่ของงาน Homecoming Parade ของเอมม่ากันดีกว่า เราจะไปฟิลิปปินส์เราจะไปฟิลิปปินส์ เราจะไป The Philippines กันนะครับ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวไปฟิลิปปินส์นะครับ ก็จะมีเอมม่าและโกชเบลไปด้วยนะครับ ใครที่
กดตะกร้าด้วยนะ
จะมาเราส่งกดด้วย เห็นไหม
เนี่ยกับตะกร้ามีปัก
เห็นไหม พูดจะไม่ทันขาดคำเลย แล้วเดี๋ยวพอพูดเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ พอจะมาอามาโทรศัพท์มา <laughs> แล้วจะบอกว่าทำไมได้น้อยจัง นะฮะ ตามสเต็ป ของคุณณวัฒน์นะฮะ <laughs> ปัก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 อยู่ครับผม ตอนนี้ปักน้ำพริก น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก หลังจาก ขาดช่วงไปสักระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนเข้ากองลืมเอาไป แล้วก็อยากกินมากน้ำพริก ทำไมมาไวจัง ยังจัดไม่เสร็จเลย ฮะ
เขาเป็นคนนี้ให้ของขวัญ
เอาเร็วทุกคนมา น้ำพริก68 บาทเร็วๆทุกคน มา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 เร็วๆทุกคนโดนโดนโดนน้ำพริกอร่อยถูกต้องครับ เร็ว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  ตอนนี้บอสทำหน้าที่ทูตสันถวไมตรีนะครับ คุยกับแขกเหรื่อทุกคนเลยนะฮะ ทุกคนเป็นไงเสียดายใครบ้าง สำหรับแชมป์นะคนที่เสียดายที่สุด แชมป์เสียดายลาติน่า จริงๆอยากให้ลาติน่าเข้าลึกๆ อยากให้ลาติน่ามาแกนจริงๆ ทุกคน direct ไปหาน้องหน่อยบอกอยากให้ลาติน่ามาแกนจริงๆคือแบบแชมป์ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่ามีคนมาถามแชมป์นะว่าชอบประเทศอะไรบ้างหนึ่งในนั้นที่แชมป์บอกชอบเลยคือลาติน่า น้อง performance ดี นิสัยดีมากทุกคนนิสัยดีน่ารัก humble กับทีมงานทุกคน น่ารักมากจริงๆอยากให้น้องมาแกรนคือแบบ อย่ามีเหล็กจริงๆ you should come Grand เสียดายลาติน่ามากอยากให้มาแกรน แอบจีบๆอยู่มีคุยไว้หลายคน แบบให้มาต่ออะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจแหละมันเพิ่งผ่านช่วงเวลาประกวดเพิ่งจบไปน้องก็ยังแบบสวิชอารมณ์ยังไม่ได้อะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่าโอเคขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ย โดมินิกันอีกคน ใช่อยากให้น้องทุกคนไปบอกน้องเร็วบอกอย่ามีเหล็กมาเร็วๆเสียดายลาติน่ามากเลยอะ พอแบบว่าลาติน่าไม่เข้า12แบบเสียดายจัง ชีน่ารักมากน่ารักมากน้องน่ารักมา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 ก จริงๆ <coughs> มีใครอีกทุกคน ขอบคุณมากครับออสตาจะมีไหมเดี๋ยวไปบิวบอสเยอะๆเดี๋ยวเขามีครับ บราซิลก็น่ารัก ชวนมาแกนจริงๆอ่ะแอบมาชวนหลายคนบอกว่าเออถ้าเกิดแบบนั้นก็มาต่ออะไรเงี้ยอย่างโดมินิกันเองก็ชวนครับโดมินิกันบอกว่า not yet not yet ก็คือยังไม่แบบเหมือนนางก็ยังไม่พร้อมเพราะนางก็เพิ่งแบบจบมา ใช่เสียดายหลายคนเลย มา ใช่จีนปีนี้ดีมากเลยครับน้อง น้องเก่ง performance ดีภาษาได้น่ารักครับผม ไชน่า <coughs> ใช่ไหมมีใครอีก เวเนก็สวยครับอยากมี All Star คุยอะไรกับมิสฟิลิปปินส์บนเวที บอสไปแสดงความยินดีครับไป congratulation ครับ แล้วก็คุยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอแฟนคลับเห็นบอสคุยกับ อาติซาใช่ป่ะเขาบอกว่าอาติซามานาโลมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ <laughs> น้องก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มาเร็วๆๆทุกคนมาช่วยหน่อยนะครับกดตะกร้าหน่อย <laughs> เร็วๆทุกคนเร็วๆๆๆเปอร์โตริโกเสียดายจริงๆเสียดายหลายคนเลยนะฮะ
Move on ไม่ได้มาคุยกันที่นี่ก็ได้ใคร move on ไม่ได้มาคุยกันที่นี่ ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน นะครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ใครทำงาน คุยกับเขาเร็วแชมป์ ใครทำงานไม่ดี มันก็มีผลของมันนะฮะ เราจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว ข้างนอกไม่ต้องเปิดเพลงหรอกบอกเขา มันจะทำงานเอามาแล้วปวินสุดาดรูอิน ว่าที่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะอย่านินทาใครนะ ไลฟ์อยู่นะอย่านินทาใคร ไลฟ์อยู่นะ หนูเข้าไปเลย She's the host เป็น host ใช่ไหม
ไม่สตีฟเบิร์นเป็น สตีฟเบิร์นเป็นโค้ช
อันเนี้ย ให้เป็น host คู่กันไปเลยไป บอกว่าฝั่งเราจัดงานอ่ะเราเลือกคนนี้เลยไปเพราะสตีฟเบิร์ดไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาไปดำเนินการให้ฟ้าใสเป็นพิธีกรไป
รอทีมเขาก่อนนะไม่มีใครมาบอกข้อมูลเลย
แต่หมายถึงว่าเรายืนยันว่า